วันนี้จะมาเล่าถึงความเปลี่ยนแปลงของโครงข่ายไฟฟ้าที่กำลังเกิดขึ้นณปัจจุบัน กับการมุ่งสู่ความเป็นกลางทางคาร์บอน และ การเปลี่ยนผ่าน จากพลังงาน ของการใช้พลังงานน้ำมันไปสู่การใช้รถยนต์ไฟฟ้านะครับ ผมขอเริ่มต้นด้วยการฉายภาพของโครงข่ายไฟฟ้าในอดีต หรือ Good Old Days ที่ความไม่แน่นอนและความผันผวนในโครงข่ายไฟฟ้าเนี่ยมีไม่ได้มากนัก ซึ่งความผันผวนหลักๆเนี่ยจะเกิดจากความต้องการใช้ไฟฟ้าหรือที่เรียกว่าโหลด ที่เปลี่ยนแปลงทั้งวันและมีการ เปลี่ยนแปลงที่มีลักษณะเป็น moving target โดย เราจะใช้โรงไฟฟ้าใหญ่ๆเนี่ยที่สามารถควบคุมการผลิตได้ในการปรับการผลิตให้สอดคล้องกับลักษณะของโหลดที่เปลี่ยนแปลงไป ซึ่งทิศทางการไหลของไฟฟ้าเนี่ยจะเป็นไปในลักษณะของทิศทางเดียว คือจากโรงไฟฟ้าใหญ่ๆ ผ่านสายส่ง และไปยังโหลดที่อยู่ปลายทาง นี่คือลักษณะของโครงข่ายไฟฟ้าในอดีตที่ง่ายในการควบคุมและการบริหารจัดการนะครับ ทีนี้ผมจะมาฉายภาพให้เห็นถึงโครงข่ายไฟฟ้าในปัจจุบันและในอนาคตอันใกล้ ซึ่ง เราอาจจะเรียกว่าเป็น challenging new days เนื่องจากการใช้พลังงานหมุนเวียนหรือ renewable energy เนี่ยที่เพิ่มขึ้นอย่างก้าวกระโดด เพื่อมุ่งสู่ความเป็นกลางทางคาร์บอน เราจะเห็นโรงไฟฟ้า พลังงานลม พลังงานแสงอาทิตย์ ทั้งขนาดใหญ่ ทั้งขนาดเล็ก ที่เกิดขึ้นมากมายในโครงข่ายไฟฟ้าที่อยู่ใกล้ตัวเรามากขึ้น หรือ อาจจะอยู่บนหลังคาโรงงานอาคารบ้านเรือน หรือที่เราเรียกว่า grid edge ซึ่งเกิดขึ้นที่ปลายทางของโครงข่ายไฟฟ้า ดังที่แสดงในรูปนี้นะครับ รวมถึงการเข้ามาของ รถยนต์ไฟฟ้า ซึ่งนำไปสู่ความไม่แน่นอนและความผันผวนที่เพิ่มมากขึ้นทั้งจากในส่วนของโหลด และในส่วนของโรงไฟฟ้าจากพลังงานหมุนเวียน ซึ่งถ้าเรายังใช้แนวคิดแบบเดิมๆ แบบ good old days เนี่ยนั่นหมายความว่าเราต้องเพิ่มปริมาณโรงไฟฟ้าที่สามารถปรับกำลังการผลิตให้สอดคล้องกับ ลักษณะของโหลด และพลังงานแสงอาทิตย์ที่เปลี่ยนแปลงไปในแต่ละช่วงของเวลา ซึ่งการไหลของไฟฟ้าในลักษณะนี้อาจจะเป็นไปได้ทั้งสองทิศทาง นี่ก็คือความท้าทายในการบริหารโครงข่ายไฟฟ้าที่จะเกิดขึ้น ในอนาคตนะครับ รูปนี้แสดงลักษณะของโหลดสุทธิ หรือความต้องการใช้ไฟฟ้าที่เปลี่ยนแปลงตามช่วงเวลาใน 1 วัน ของปี 2012 ไปจนถึงปี 2018 ซึ่งเราจะเห็นว่าในปี 2012 เนี่ยที่ยังมีการผลิตไฟฟ้าจากพลังงานแสงอาทิตย์ไม่มากนัก ลักษณะของความต้องการใช้ไฟฟ้าสูงสุดและต่ำสุดเนี่ยมีค่าใกล้เคียงกันดังแสดงด้วยเส้นสีเทาที่อยู่ด้านบน แต่เมื่อมีปริมาณการผลิตไฟฟ้าจากพลังงานแสงอาทิตย์ที่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆในทุกๆปีเนี่ย จะเห็นว่าช่วงกลางวันที่มีแสงแดดเนี่ยโหลดสุทธิจะมีค่าต่ำลงเรื่อยๆเพราะมีโหลดบางส่วนใช้พลังงานแสงอาทิตย์จากหลังคาบ้านเรือนของตัวเองโดยตรง ซึ่งหมายถึงเขาจะซื้อไฟจากการไฟฟ้าลดลงในช่วงเวลากลางวันที่มีแสงแดด จนเมื่อผ่านปี 2018 เราจะเห็นว่าลักษณะของโหลดสุทธิเนี่ยจะเป็นไปตามเส้นสีแดงซึ่งมีลักษณะ ของความต้องการใช้ไฟฟ้าสูงสุดและต่ำสุดในช่วง1วันเนี่ยมีค่าต่างกันมากๆยิ่งไปกว่านั้น ค่าความต้องการใช้ไฟฟ้าสูงสุดที่เกิดขึ้นในช่วงกลางคืนนั้นก็มีแนวโน้มเพิ่มขึ้นทุกปียิ่งถ้ามีปริมาณรถยนต์ไฟฟ้าเพิ่มมากขึ้นในอนาคตเนี่ย แล้วเราไม่บริหารจัดการการชาร์จรถยนต์ไฟฟ้าก็จะยิ่งทำให้ค่าความต้องการใช้ไฟฟ้าสูงสุดในช่วงกลางคืนเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆ ซึ่งจะส่งผลให้การไฟฟ้าเนี่ยต้องอัปเกรดโครงข่ายไฟฟ้าเพื่อรองรับความต้องการใช้ไฟฟ้าสูงสุดที่เพิ่มมากขึ้นก็จะนำมาซึ่งค่าไฟที่เพิ่มมากขึ้นในอนาคตอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ดังนั้น เราจะต้องมามองถึงการบริหารจัดการโหลดหรือความต้องการใช้ไฟฟ้าตามช่วงเวลาใน1วันเพื่อชะลอการเพิ่มขึ้นของความต้องการใช้ไฟฟ้าสูงสุด ดังแสดงด้วยเส้นสีฟ้าเนี่ยที่เรานำระบบกักเก็บพลังงานหรือ Energy Storage มาใช้ในการชาร์จไฟในช่วงกลางวันที่มีพลังงานแสงอาทิตย์อยู่เยอะๆและก็นำมาจ่ายไฟกลับในช่วงกลางคืนเพื่อลดค่าความต้องการใช้ไฟฟ้าสูงสุดตามที่แสดงด้วยเส้นสีฟ้านี่ก็คือตัวอย่างในการบริหารจัดการโหลดในโครงข่ายไฟฟ้าซึ่งรถยนต์ไฟฟ้าเองเนี่ยก็เป็นระบบกักเก็บพลังงานที่เป็นแบตเตอรี่ชนิดหนึ่งซึ่งก็มีศักยภาพที่จะนำมาใช้ในการบริหารจัดการโหลดได้เช่นเดียวกันนะครับ ในรูปนี้ เราจะแสดงให้เห็นถึงการชาร์จรถยนต์ไฟฟ้าใน3รูปแบบที่แตกต่างกัน โดยรูปแบบแรกรูปทางด้านซ้ายมือสุดเนี่ยเป็นการชาร์จแบบตามใจฉันหรือที่เรียกว่า V0G ก็คือไม่ได้มีการบริหารจัดการการชาร์จรถยนต์ไฟฟ้าเลย พอขับรถกลับถึงบ้านเห็นแบตเตอรี่ใกล้หมดก็เสียบไฟชาร์จแบตรถยนต์ทันทีแล้วก็ชาร์จจนเต็มความจุก็ทำแบบนี้เป็นกิจวัตรซึ่งการชาร์จรถยนต์ในลักษณะแบบนี้จะส่งผลกระทบกับโครงข่ายไฟฟ้าเป็นอย่างมากเพราะจะทำให้เกิด ความต้องการใช้ไฟฟ้าสูงสุดที่สูงมากขึ้นในช่วงหัวค่ำในส่วนที่ในรูปด้านซ้าย ล่างนะครับเป็นสีส้มนะครับนั่นก็คือ peak load ที่เพิ่มขึ้นจากรถยนต์ไฟฟ้าที่เพิ่มเข้ามาในระบบ ซึ่งจะเห็นว่าลักษณะของโหลดสุทธิในช่วง 1 วันเนี่ยมีค่าต่ำสุดและสูงสุดเนี่ยแตกต่างกันมาก และในการชาร์จในลักษณะของรูปแบบของ V0G เนี่ย ไม่ได้เป็นผลดีกับอายุของแบตเตอรี่รถยนต์เช่นเดียวกันนะครับ ดังจะเห็นได้จากแบตเตอรี่ degradation ที่เป็นสีแดงเป็นรูปอยู่ด้านซ้ายบนนะครับ ทีนี้มาดูรูปตรงกลางเป็นการชาร์จรถยนต์แบบ Smart Charging แบบในทิศทางเดียว หรือที่เรียกว่า V1G นะครับ ซึ่งเป็นการชาร์จรถยนต์แบบที่มีการบริหารจัดการอย่างเหมาะสม ซึ่งจะช่วยถนอมอายุ ของแบตเตอรี่รถยนต์ ซึ่งเราจะเห็นเป็นสีเขียวที่อยู่ด้านบนตรงกลางนะครับ และก็ยังส่งผลดีกับโครงข่ายไฟฟ้า เพราะเป็นการเลี่ยงการชาร์จรถยนต์ในช่วงหัวค่ำที่มีค่าไฟแพง เพราะว่าเป็นช่วงของ peak load ที่มีความต้องการใช้ไฟสูงสุด แต่มาเลือกเวลาที่เหมาะสมในการชาร์จรถยนต์ในช่วงที่เป็น off peak หรือที่มีความต้องการใช้ไฟฟ้าน้อย ซึ่งค่าไฟก็จะมีราคาถูกกว่าด้วย ซึ่งกรณีการชาร์จแบบนี้ อาจจะไม่ได้ส่งผลให้ค่า peak load เพิ่มขึ้นนะครับ ดังที่แสดงในรูปตรงกลางด้านล่างนี้นะครับ ส่วน การชาร์จอีกรูปแบบหนึ่ง คือรูปทางด้านขวาสุดก็คือการชาร์จแบบ Smart Charging เหมือนกัน แต่เป็นแบบ 2 ทิศทางนะครับ หรือที่เรียกว่า bidirectional เราเรียกว่า V2G นะครับ Vehicle to Grid ซึ่งเป็นการชาร์จ แบตเตอรี่โดยการชาร์จเข้าไปเก็บในแบตและจ่ายไฟออกจากแบตเพื่อเอาไปใช้งาน โดยที่มีการบริหารจัดการอย่างเหมาะสมที่จะช่วยถนอมอายุแบตเตอรี่ ซึ่งเราก็จะเห็นในส่วนของรูปด้านบนขวาที่เป็นสีเขียวในส่วนของแบตเตอรี่ degradation นะครับ และในกรณีของ V2G เนี่ย จะส่งผลดีอย่างมากกับโครงข่ายไฟฟ้า เพราะจะเลือกเวลาที่เหมาะสมในการชาร์จรถในช่วงที่เป็น off peak ในช่วงค่าไฟถูกเนี่ยในช่วงกลางวัน เพื่อสำรองไฟไว้ แล้วก็เอาไฟเนี่ยมาจ่าย กลับนะครับ เอามาใช้งานในช่วงหัวค่ำเพื่อลด การจ่ายค่าไฟที่มีราคาแพงในช่วงพีคซึ่งก็จะทำให้ค่าความต้องการใช้ไฟฟ้าสูงสุดในช่วงหัวค่ำเนี่ยลดต่ำลงได้ด้วยนะครับ ซึ่งหมายความว่าอะไร หมายความว่าการไฟฟ้าเนี่ยสามารถเลื่อนการอัปเกรดโครงข่ายไฟฟ้าไปได้อีกหลายปีนั่นเอง หรืออีกนัยหนึ่งก็คือค่าไฟฟ้าเนี่ยก็จะไม่ได้เพิ่มสูงขึ้นนะครับ ซึ่งการบริหารจัดการใน ของโหลด การบริหารจัดการโหลดสุทธิในช่วงวัน ที่ทำให้มีลักษณะของโหลด มีลักษณะของโหลดที่เรียบหรือที่เรียกว่า flat เนี่ย มันเป็นการทำเป็นการบริหารจัดการโหลดที่มีประสิทธิภาพมากที่สุดนะครับ อย่างที่แสดงในรูปด้านขวาล่างที่เป็นเส้นสีดำนะครับ คือยิ่งโหลดแฟลตเท่าไหร่ นั่นหมายถึงว่าการใช้งานของโครงข่ายไฟฟ้าเนี่ยเต็มประสิทธิภาพมากขึ้น เท่านั้นนะครับ ก็อันนี้ก็คือลักษณะของการชาร์จรถยนต์ไฟฟ้า ที่แตกต่างกันใน 3 รูปแบบ ก็จะทำให้ ส่งผลกับโครงข่ายไฟฟ้าแตกต่างกันนะครับ ทีนี้ รูปนี้จะเป็นการสรุปเปรียบเทียบให้เห็นว่าโครงข่ายไฟฟ้าในอดีตในรูปด้านซ้ายมือ จะต่างกับโครงข่ายไฟฟ้าในอนาคตในรูปขวามืออย่างไรบ้าง ในอดีตเนี่ยแหล่งพลังงานหรือแหล่งกำเนิดไฟฟ้าจะมาจากโรงไฟฟ้าขนาดใหญ่ จ่ายไฟผ่านโครงข่ายไฟฟ้าและไหลมาที่โหลดในทิศทางเดียว ดังนั้นถ้ามีรถยนต์ไฟฟ้าเพิ่มเข้ามา และเรายังใช้แนวคิดเดิมๆในการใช้ generation เนี่ย follow load เราก็ต้องเพิ่มโรงไฟฟ้าขนาดใหญ่ให้มากขึ้น เพื่อรองรับความต้องการใช้ไฟฟ้าสูงสุดที่เพิ่มมากขึ้นนั่นเอง ซึ่งก็นำมาซึ่งราคาค่าไฟที่เพิ่มขึ้นอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ แต่ถ้าเราปรับแนวคิดเสียใหม่ในการบริหารจัดการลักษณะของโหลดสุทธิในช่วง 1 วัน หรือปรับเปลี่ยนรูปแบบของโหลดให้สอดคล้องกับลักษณะของแหล่งพลังงานหมุนเวียน ซึ่งเป็นการเปลี่ยนกระบวนทัศน์ของผู้ใช้ไฟ จากการที่เป็นผู้ใช้ไฟอย่างเดียวหรือ consumer เนี่ยมาเป็นผู้ผลิตและผู้ใช้ไฟที่มีศักยภาพเป็นได้ทั้ง producer และ consumer ซึ่งเมื่อนำคำสองคำนี้มาเรียกรวมกันเราก็จะเรียกว่า prosumer ด้วยการนำศักยภาพของการบริหารจัดการพลังงานแสงอาทิตย์บนหลังคาร่วมกับระบบกักเก็บพลังงานเช่นแบตเตอรี่ในบ้านหรือรถยนต์ไฟฟ้า เกิดเป็นระบบนิเวศใหม่ที่มีผู้ใช้ไฟที่ผลิตไฟได้ด้วยเนี่ยเป็นศูนย์กลางหรือที่เรียกว่า prosumer centric ecosystem ตามรูปที่แสดงทางด้านขวาบนเนี่ยก็จะเห็นว่าการจัดการพลังงานเนี่ยจะอยู่ในระดับ ส่วนที่เป็น grid edge หรือที่ปลายทางของโครงข่ายไฟฟ้า ซึ่ง จะทำให้โหลดสุทธิ ในช่วง 1 วันเนี่ยมีลักษณะเรียบหรือ flat มากขึ้นดังที่แสดงในรูปที่อยู่ด้านขวาล่างนะครับ ทีนี้ รูปนี้ อาจจะเปรียบเทียบให้เห็นถึงการใช้พลังงานใน 1 วันของบ้านเรือนโดยเฉลี่ย ซึ่งจะใช้อยู่ที่ประมาณ 21.5 กิโลวัตต์ต่อวันนะครับ เมื่อนำมาเปรียบเทียบกับขนาดของแบตเตอรี่ที่ติดตั้งในบ้านอย่างของ Tesla Powerwall หรือของ Jinko Solar เนี่ย รวมถึงถ้าเอามาเปรียบเทียบกับขนาดของแบตเตอรี่ของรถกระบะไฟฟ้าของ Ford ในกรณีนี้ถ้าไฟฟ้าจากการไฟฟ้าเกิดขัดข้องขึ้นมา เราจะสามารถใช้ไฟฟ้าได้ต่อเนื่องอีกเกือบ 1 วันเต็มๆ ในกรณีที่เรามีแบตเตอรี่ในบ้าน แต่ถ้าเรามีรถยนต์ไฟฟ้าที่สามารถจ่ายไฟได้ 2 ทิศทาง เราก็จะสามารถใช้ไฟต่อเนื่องได้อีกหลายวันเลย ซึ่งทำให้เราเนี่ยกลายเป็น สร้าง สถานะที่เราเรียกว่า Energy Independency หรือ Resilience หรือการกู้ระบบไฟฟ้ากลับมาได้อย่างรวดเร็วอันนี้ก็เป็นศักยภาพที่เพิ่มขึ้นมาในฝั่งของ prosumer นะครับหรือผู้ใช้ไฟ ทีนี้ในรูปสุดท้ายเนี้ยผมอยากจะทิ้งท้ายไว้ให้ขบคิดกันต่อ ก็คือ การจัดการพลังงานในที่ปลายโครงข่ายไฟฟ้าหรือ Grid Edge Energy Management ที่จะมีศักยภาพในการเป็นแหล่งพลังงานที่จะช่วยการไฟฟ้าในรูปแบบของ Grid Resource หรือ Grid Service ดังที่แสดงในรูปด้านซ้ายเนี่ยจากตัวเป็นตัวอย่างของ การไฟฟ้าในอเมริกา ส่วนรูปด้านซ้ายส่วนรูปด้านขวานะครับแสดงให้เห็นถึง อาคารบ้านเรือนที่มีการติดตั้งพลังงานแสงอาทิตย์บนหลังคา มีแบตเตอรี่ UPS ในบ้าน มีรถยนต์ไฟฟ้า ซึ่งถ้ามีระบบการจัดการพลังงานในอาคารบ้านเรือนเข้ามาช่วยเนี่ย ก็จะมีศักยภาพในเรื่องของ Energy Independence และ Resilience เพิ่มมากขึ้นอีกด้วย และนี่ก็เป็นการฉายภาพให้เห็นถึงการเปลี่ยนผ่านสู่โลกโครงข่ายไฟฟ้าดิจิทัลในอนาคตอันใกล้ ที่เราจะสามารถมีส่วนร่วมในการขับเคลื่อนเทคโนโลยีที่อยู่ปลายทางของโครงข่ายไฟฟ้า หรือการสร้าง prosumer centric ecosystem เหล่านี้ไปด้วยกัน ขอบคุณมากครับ